แบม เรากำลังไปไหน
ไปหากระต๊อบนะฮะ
นี่แบมรู้ทางเหรอครับเนี่ย แบม
ครับ
แบมรู้ทางเหรอครับ
รู้แล้วครับตรงนี้ครับเมื่อกี้แบบมาเส้นนี้ครับ เนี่ยที่จะข้ามตรงนี้
คิดว่าเดิน ไปห้วยมันจะง่ายกว่าไหมครับ ผมไม่ฟังเลยฮะใช้สัญชาตญาณกอลัมน์อย่างเดียวเลยฮะ
ก็เมื่อกี้ก็มาเส้นนี้
เราไม่ได้ทำรายการคนหลงป่านะ
ว่าแล้วเชียว
เดินกลับห้วยน่าจะเร็วกว่า
นี่ก็จะเป็นคราบงูนะฮะตอนนี้เสียงน้ำคงจะดังนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นงูตามบ้านเนี่ยมันยังพอที่จะคาดเดาได้นะฮะ แต่งูในป่านี่มันก็ค่อนข้างหลากหลายครับ พยายามมองดูแล้วก็ ไม่อยากเดาฮะ แต่มันก็เป็นหลักฐานนะฮะว่า ในคลองนี้ก็ยังมีพวก งูทั้งหลายมาใช้บริการอยู่ เราจะไม่เดาฮะ หาตัวดีกว่า มาเร็ว
ไปไป
เจองูข้างหน้า โอเค ว้าว
เจ้าของข้าว
ว้าวว้าวตัดใจเลย ชุบชุบใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมาดูใกล้ๆครับ โอ้โหใจเย็นๆดิเพื่อน โอ้เอ้ย อืมมดก็กัดนะฮะ มันเป็นอะไรที่ลำบากจริงเลย นะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะฮะผมจะต้องหาวิธีที่มันปลอดภัยกว่านี้นะฮะ นี่ฮะคือเขาจะงุนหงิดนิดนึงนะครับ ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น อ่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นงูปล้องฉนวนบ้านนะครับ คือผมจับปุ๊บเขาก็ เตรียมอ้าปากรองับทันทีนะฮะ ทีนี้เขาก็พยายามสู้อยู่นะฮะ คือพยายามไม่ใช้ไม้ครับเพราะว่าจะพยายาม save เขาให้มากที่สุดนะฮะ ตาเขาไวมากเลยนะฮะคือผมดึงแรงไม่ได้ครับ ดึงแรงเขาอาจจะบาดเจ็บได้ผมต้องพยายามให้หัวเขาอยู่กับพื้นนะฮะแล้วก็ต้องตะปบให้ได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะตรงนี้หญ้าจะเยอะมากนะครับ โอเค ปึ๊บไม่รู้เขาจะเห็นมือผมหรือเปล่านะฮะแต่ก็เหมือนท่าทางเขาไม่ไว้วางใจนะฮะ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ชึบ ใจเย็นพวกขอมาดูเฉยๆเอง จริงๆงูปล้องฉนวนนะครับเป็นงูไม่มีพิษนะฮะแต่ว่าไม่โดนกัดดีที่สุดนะครับถ้าอยู่ในป่าแบบนี้นะฮะ ก็จะยากนิดนึงนะฮะเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนเอาตัวรอดนะฮะ ผมต้องพยายามกดกับให้ติดกับพื้นเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะได้จัดการเขาได้ง่ายๆนะฮะ แต่เขาก็ ตอบสนองไวกับสิ่งที่เคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็พยายามกัดผมเมื่อสักครู่นะฮะ ดึงไม่ได้ครับถ้าดึงเขาจะมีปัญหาเรื่อง กระดูกทันทีนะฮะต้อง ดึงหัวค่อยๆลูบนะ โอเค เดี๋ยวต้องใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้นะฮะคือพยายามเซฟจากไม้นะฮะ โอเคค่อยๆฮะมาทีละ เลาะเลาะนะฮะ แน่ โอเค เดี๋ยวเห็นไหมเขาก็จะพยายามจะบิดกัดทันทีนะฮะ คือ งูปล้องฉนวนบ้านเป็นงูที่ไม่มีพิษครับ แต่ในป่านะฮะไม่ว่าอะไรเราก็ไม่ควรโดนกัดทั้งนั้นนะฮะ ใจเย็นครับเพื่อนใจเย็นใจเย็นออกมาแล้วออกมาแล้วว้าว นี่ก็คือเป็นปล้องฉนวนบ้านนะครับที่โตเต็มวัยนะฮะจะเป็นงูที่ มีการเปลี่ยนแปลงของสีสันระหว่างวัยนะครับก็คือวัยเด็กเนี่ยเราจะเห็นเป็นปล้องนะฮะสี ดำขาวนะครับแต่พอโตขึ้นมานะครับ ปล้องจะค่อยๆเลือนหายไปนะครับ โดยจะไล่จากปล้องข้างล่างก่อนคือข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่า อ่ามันดำเลยนะฮะ แต่พอมาดู ช่วงบริเวณด้านบนจะเห็นว่ามันมีร่องรอยนะฮะของปล้องเหลืออยู่นะครับเป็นสีขาวเห็นไหมฮะ ช่วงบริเวณ หน้าตรงช่วงคอนะฮะข้อต่อคอกับช่วงหัวเนี่ยก็เห็นเป็นสีขาวเช่นกัน คาดว่าเขาคงจะออกมาหากินพวก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างเช่นพวกกบนะฮะคราวนี้เราลองมาดูใต้ท้องดีกว่า อ่า คุณจะเห็นว่าท้องเขานะฮะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมี สี คล้ำๆนะฮะปนด้วยนะครับคือถ้าเป็นงูทับสมิงคลาเนี่ย ท้องเขาจะเป็นสีขาวนะฮะเหลืองๆเลยนะฮะ แต่พอเป็นงูปล้องฉนวนเนี่ยจะไม่สีแบบนั้น ก็คือว่าปกติแล้ว ท้องอาจจะมีสีเป็นสีขาวๆดำๆนะครับ เป็นกระนะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็โตเต็มวัยแล้วนะฮะข้างล่างนี่ก็เห็นเป็นเศษออกสีดำๆแล้ว แต่ว่าพอมาใช้แสงส่องดูก็สะท้อนสวยงามเลยเห็นไหมฮะ นี่ก็คืองูปล้องฉนวนบ้านครับผม โอเคครับก็อาจจะเป็นเจ้าของคราบนะฮะที่เราเจอที่มันติดอยู่บนโขดหินนะฮะเพราะว่าเขาชอบออกหากินในบริเวณที่ชุ่มชื้นแบบนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวคงจะปล่อยนะฮะแล้วก็เดินไปสำรวจงูชนิดอื่นต่อครับ
อันงูงูอัน
งูอะไรแบม
งูป้องงูปล้องทองครับ
งูอะไรนะงูปล้องทองพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปละไปละ จับได้ไหม
ครับ ได้ครับแต่มันนิ่งๆแล้วพี่
จับไว้จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนนิ่งๆไหม ระวัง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 ด้วยระวังมันกัด โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมระวังระวังระวัง โอเค อ่าโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ได้เจองูชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นงูประจำถิ่นที่พบในภาคใต้ได้ โอ้ยสวยมากเลย เจ้าตัวนี้นะครับก็คืองูปล้องทองครับ คือที่มาของชื่อเนี่ยเนื่องจากว่าที่ตัวมันนะครับจะมีพื้นเป็นสีดำฮะแล้วก็จะมีขีดเนี่ยเป็นสีเหลืองๆครับ ดูสวยงามและโดดเด่นมากๆเลยฮะ งูปล้องทองครับเป็นงูที่มีพฤติกรรมการออกหากินในเวลากลางคืนครับ คือกลางคืนเนี่ยเขาก็จะว่ายตามลำธารเหล่านี้ฮะเพื่อมากินเหยื่อเช่นพวกปลาพวกกบหรือไม่ก็พวกหนูนะฮะที่มีอยู่รอบๆแต่ในช่วงกลางวันนะครับเขาจะพักผ่อนโดยการเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้นะฮะที่อยู่รอบๆลำธารแล้วก็ขดตัวนอนหลับฮะพฤติกรรมเวลาเขาโมโหนะครับจะค่อนข้างดูดุร้ายนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นเพียงพฤติกรรมการป้องกันตัวเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราให้ความเคารพเขาแล้วก็ไม่ไปทำให้เขารู้สึกว่าถูกคุกคามมากจนเกินไปหรือว่าไม่ไปทำให้เขาเจ็บนะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมที่นิ่งๆแบบนี้แหละฮะ บางครั้งเราก็ไปวาดภาพงูในความรู้สึกเรา ค่อนข้างที่จะโหดร้ายเกินไป ตอนนี้เขากำลังแลบลิ้นนะฮะอาจจะรู้สึกว่ากังวลใจเล็กน้อยนะฮะ นี่ฮะงูปล้องทอง สวยมากครับสวยมากสวยมาก คืองูปล้องทองเนี่ยจะเป็นงูที่พบเฉพาะภาคใต้ครับผม เป็นงูที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบตามพวกป่าชายเลนนะฮะรวมแม้กระทั่ง ลำคลองแบบนี้เราก็พบนะฮะ คืองูปล้องทองนะครับเป็นงู กลุ่มเดียวกับพวกแส้หางม้าครับ จริงๆแล้วเขามีพิษอ่อนนะฮะพิษอ่อนในที่นี้ก็คือว่าโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเขาอาจจะพยายามบิดนะฮะ มีพิษอ่อนครับที่ไม่ อันตรายฮะ คือถ้าเกิดเป็นงูที่อันตรายผมจะไม่ทำแบบนี้นะฮะ คือเขาอยู่ในกลุ่ม งูพิษเขี้ยวหลังครับ ส่วนมากเวลากัดนะฮะก็จะไม่ถึงเขี้ยวหลัง คือถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยโอ้โหเขาเป็นงูที่สวยงามมากๆครับคุณดูบริเวณช่วงแก้มเขาสิครับ สีเหลืองสวยมากเลยนะฮะเหมือนปีกผีเสื้อเลยนะแบมเนาะ นะฮะ สวยมากครับ ก็จะเป็นงูชนิดนะฮะที่เราสามารถพบได้นะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้ หัวเขาดูเหมือนจะมีบาดแผลจากอะไรสักอย่างมานะฮะ พยาธิหรือเปล่า ไม่ใช่ คือสัตว์พวกนี้ก็ต้องดิ้นรนฮะ เพื่อเอาชีวิตรอดในธรรมชาตินะครับ การที่อาศัยอยู่ตรงนี้อาจจะมีการล่าเหยื่อหรือการเจอศัตรูนะครับ ที่อาจจะต้องมีการต่อสู้กัน แต่ตัวนี้พฤติกรรมเขาดีมากเลยครับ น่ารักมากครับ ไม่ก้าวร้าวนะฮะ แต่ว่าหางเขาบอกอารมณ์ได้ดีว่าหางเขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ ดูเห็นไหมฮะ งูกระดิกหางนะครับ ไม่ได้แปลว่างูดีใจที่เจอเรานะฮะ แต่งูเขากังวลครับ นี่เห็นไหมฮะ พวกสัตว์เลื้อยคลานจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเวลากังวลจะกระดิกหางแบบนี้นะฮะ ส่ายหาง ลิ้นที่แลบออกมาถ้าลิ้นถ้าแลบรัวๆเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคืออะไร โอเคฮะ ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะฮะ หลังจากได้ยนโฉมเขาได้ความรู้นะครับ เราก็จะปล่อยเขาไปหากินตามเดิมครับผม